ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตาที่เพิ่มมาใหม่ สิบเก้า เหรียญตาใน map ที่มีชื่อว่า Doors นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเหรียญตาเนี่ยมันมีเหรียญตาไหนแล้ว มันมีวิธีการรับยังไงนะครับ เหรียญตาชิ้นแรกนะครับ มีชื่อว่า Wrong Room นี่เองนะครับ วิธีการรับก็คือให้เราเข้าห้องผิดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะมีห้องอยู่สองอย่าง ถ้าเกิดเราเข้าผิดนะครับ เราก็จะโดนตัวดูดหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมจำชื่อไม่ได้ jump scare แล้วนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ อันแรก อันที่สองนะครับ เหรียญตาชิ้นนี้มีชื่อว่าเหรียญตา Supporting Small Business นะครับ วิธีการรับก็คือให้ทุกคนซื้อของในร้านค้าด่าน ห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เหรียญตานี้มานะ เหรียญตาชิ้นต่อมานะครับ มีชื่อว่า Peace Donate นั่นเองนะครับ วิธีการรับก็คือให้เราทำการมาในด่านที่ ห้าสิบสอง ก่อนนะครับ และให้เรามาตรงโหลแก้วนะครับ ตรงนี้ และให้เราทำการจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ ใส่โหลแก้วให้มันเต็มนะครับ เมื่อเราใส่เต็มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตา Peace Donate มานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญตาชิ้นต่อมากัน เหรียญตาชิ้นต่อมานะครับ มีชื่อว่า In Plain Sight นั่นเองนะครับ ซึ่งอ่านผิดขออภัยนะ วิธีการรับก็คือให้เราทำการหลบหนีรัชในมุมไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเราต้องหลบในมุมที่รัชไม่สามารถฆ่าเราได้นะ เราถึงจะได้เหรียญตานี้มานะครับ เหรียญตาชิ้นต่อมานะครับ มีชื่อว่า Herb of Viridis นะครับ วิธีการรับก็คือให้เรามาในห้องที่มีรูปไม้กางเขนนะครับ และเรามาทางด้านซ้ายนะ ซึ่งเราจะต้องมีกุญแจรูปหัวกะโหลกนะครับ ซึ่งเรานั้นจะต้องเอากุญแจหัวกะโหลกมาใส่นะ และเมื่อเราใส่แล้วเนี่ย เราจะเห็นต้นไม้นะครับ ให้เราทำการเดินไปกด E ตรงต้นไม้นะครับ เมื่อเรากด E เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวเหรียญตานี้มานะครับ ต่อมานะครับ ผมขอควบทั้งหมดเลยนะ ก็คือถ้าเกิดเรามีไม้กางเขนที่ได้จากร้านค้าเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาไม้กางเขนนะครับ มาใส่ศัตรูตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรานั้นเพิ่งได้ไม้กางเขนมาแล้ววิ่งใส่ศัตรูนะครับ เรานั้นจะได้ Evil Be Gone นะครับ ส่วนถ้าเกิดทุกคนนั้นเอาไม้กางเขนเนี่ยไปใส่ตัว monster ในเกม Doors ต่างๆเนี่ย ยกเว้นทิโมธีนะครับ เราก็จะได้เหรียญตาของตัวนั้นมานะครับ ก็คือมันจะมี แปด เหรียญตานะครับ ที่เรานั้นต้องใช้ไม้กางเขนในการปราบ monster ตัวนั้นๆนะครับ badge ตัวต่อมานะครับ มีชื่อว่า Star Back นี่นะครับ ซึ่งเรานั้นจะต้องเล่นกับเพื่อนนะ ให้เพื่อนนั้นนำเราไปก่อนนะครับ ก็คือให้เพื่อนนั้นเปิดประตูไปด่านต่อไปนะ ส่วนเราก็ยืน เอ เอฟ เค อยู่จุดแรกนะครับ รอให้มี cutscene โผล่นะครับ ถึงจะได้เหรียญตามานะ ซึ่งเราจะต้องรอ cutscene นะครับ พาเราไปหาเพื่อนนั่นเอง ตอนนี้เราก็ได้เหรียญตา Star Back มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญตาชิ้นต่อมานะครับ มีชื่อว่า Detour นี่เองนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาด่านที่ หกสิบ กว่านะครับ และให้เรามาหลังตู้ทางด้านขวานะครับ เราจะเจอเขามงกตนะ ให้เรานั้นใช้ pick lock สามนะครับ เพื่อปลดล็อกตัวประตูลับนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวประตูลับเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใส่แล้วเนี่ย เราจะโผล่ในอีกด่านหนึ่งนั่นเองนะครับ ให้เราเล่นนะครับ จนกว่าจะถึงเส้นชัย แล้วก็จะได้อีกเหรียญตาหนึ่งชื่อ Back on Track นั่นเองนะครับ ก็เมื่อเราเล่นในด่านนั้นไปเรื่อยๆ แล้วเราเจอห้องลับนะครับ เราก็จะได้ตัว Secret Badge มานี่เองนะครับ ก็อันนี้ผมจะให้ดูวิธีการได้รับ Detour ก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้สองอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่สามารถรับได้นะครับ ก็เลยอธิบายแทนนะ นี่นะครับ เราต้องมาตรงนี้และเอา pick lock ทั้งหมดสามอันนะครับ เพื่อใส่และปลดล็อกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแบตชิ้นสุดท้ายกัน เหรียญตาชิ้นสุดท้ายนะครับ มีชื่อว่า Inconnect นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถถ่ายให้ทุกคนดูได้นะครับ เพราะว่าผมนั้นยังเล่นไม่ถึงนั่นเองนะครับ แต่ผมจะอธิบายว่ามันรับยังไงนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องไปด่านหนึ่งร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราเล่นถึงด่านหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีบันไดนะครับ ทั้งสองชั้นเลยให้เรามาชั้นล่างนะครับ เมื่อเราลงมาชั้นล่างนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีประตู portal สีฟ้าๆนะครับ ให้เราเอาของที่อยู่ในมือเราเนี่ยไปกด E ในประตู portal สีฟ้านะครับ เราถึงจะได้เหรียญตานี้มานะครับ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อเราก็ต่อเมื่อเราเล่นรอบใหม่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราออกจากลิฟต์เนี่ย เราจะเห็นประตู portal นะครับ เราเดินไปกด E เราก็จะได้ของในตาที่แล้วอื่นนะครับ ก็วิธีการรับเหรียญตาทั้ง สิบเก้า ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อเกมด้วยสัปดาห์นี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ